สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้จินจะพามากินตำถั่วเด้อตำถั่วปลาร้านัวๆเลยนี่
สวัสดีครับ
แล้วก็มีไก่ทอดนี่ไก่ทอดแล้วก็มีแกงอะไรนะแรงเนี่ย
แกงยอดมะเดื่อ
แกงยอดมะเดื่อจินก็ไม่เคยเห็นเนาะบ้านแรงเขากินนะจ๊ะก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะเลยขอบคุณหลายๆเด้อจ้าช่องแลงพากินด้วย
ครับ
วันนี้มาบ้านแรงก็เลย มากินหลังบ้านนะจ๊ะเนาะมาเที่ยวมากินกันเลยจ้าไป เอาแรงมีข้าวเหนียวซื้อมาเลยพี่น้องไม่ได้นึ่งเลย มาแซ่บๆนัวๆจับไก่ได้มันจะได้ เป็นยังไงไม่รู้น้องมนเป็นคนทอดไก่เนี่ย <laughs> น้องมนทอดไก่น้องมนไปรดน้ำต้นไม้ โอ้โหไก่ชิ้นใหญ่ๆเลยเอาแรง
นิดนึง
จินซื้อมาจากแมคโครนะจ๊ะอุ้ยลมดีดีเนี่ย ลมดีมาก อ๋อน้องมนเอาผักวางไว้ไม่ได้เอามา
<laughs> เอาไหม
ไม่ต้องเอาก็ได้ ถ้าแรงกิน แรงก็ไปเอา มา ตำถั่ว ยอดมะเดื่อโอ้ยลมดีมากนะ บรรยากาศดีๆ บ้านเจ้านายแรง น้องมนไปรดน้ำเนี่ย รดน้ำหญ้า ก็เลยไม่ได้มากินด้วย
ผักปั้นเล็กๆของแรงด้วยนะครับพี่น้อง แรงพากินครับพี่น้อง
<laughs>
น้ำปลาร้านี่โน้มากเลย กินเนี่ย
ชิ้นใหญ่ๆเลยคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง โอ้โหทอดเองเลย น้องมนทอด โอ้ย นี่นะ
หญ้านี้ถ้าหน้าฝนยิ่งนี้นะยิ่งเขียว
เจ้านายแรงซื้อหญ้ามา
สวยเลย
เขามาปลูกหญ้าใหม่พี่น้องเอ้ย
อร่อยมากครับพี่น้อง ตำถั่วนะ ไม่ได้ตำถั่วนะ
ถั่วที่แดงไปสำโรงอ่ะ
อ๋อ
สดเลยพี่น้อง บอกนะ หยุดอ่ะ ว่าบรรยากาศดีๆ ที่บ้านเจ้านายจินนะ มันไม่มีสนามหญ้าเนาะพี่น้อง นี่บรรยากาศยามแลง ลมดีดี ข้างในมันไม่น่าจะเป็นไรหรอก ในต้นมะเดื่อ ต้นมะเดื่อต้นใหญ่แล้วเหรอ
มีสองต้น
หน้าบ้านไหน
นู่นอยู่หน้าปากซอยอ่ะ
ปากซอยไหนวะ
ปากซอยนู่นเลย ที่วินอ่ะ
อ๋อ
มันจะมีอยู่สองต้นกำลังงามเลยนะตอนเนี้ย
โอ้
เราถามวินว่า เอาได้ไหม เขาบอกว่าเอาได้ ลูกมันก็กินได้นะ
บ่
มากินกับแบบยำหรือว่าลาบอะไรเงี้ย กรอบมากเลย ลูกมัน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ออก หรือว่าออก ไม่รู้
มื้อนี้บ่มีผักเลยจ้า กินแบบเนี้ย ข้าวเหนียวซื้อวันนี้ มาจ้า แซ่บๆ นำกันเด้อ แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี
นานๆ จะได้กินด้วยกันครั้งหนึ่งพี่น้อง ที่จริงเขามีเวลาเยอะอยู่ แต่ว่า <laughs> เราแรงมันไม่มีเวลาพี่น้อง อยู่หมู่บ้านเดียวกันไหมเนาะ
แมงวัน
กินปลาร้า
โอ้ยบรรยากาศดีเนาะ
ใจเย็นมาก
ลมดีดี ไหนดูเนื้อมาสิโอ้ย มาหมดเลยเนี่ยทั้งกระบวนเลย ไก่แมคโคร ทำข้าวมันไก่น่าอร่อยวะเนาะ
จะกินแม่โทอันนั้นอ่ะ โถลันเต้าอันนั้นอ่ะจะกินไหม ก็ซื้อมาอยู่โถนึงถ้าจะกินก็ทำกิน โถทอดนั่นน่ะโถลันเต้าทอดอ่ะ ที่เอาปรุงโถลันเต้า
อ๋อ ไม่มีเวลากินละ
กรอบมากเลยกินเนี่ย
โดนๆนี่มาเที่ยวทีเนาะ ไม่ได้มานานแล้วนะพี่น้อง วันนี้หยุดก็เลยมา เที่ยว กินตำถั่วกัน โอ้โห อ่ะกินกินกิน โอ้ย เนื้อมัน
เออ
แกงบักเดือนี่
วินเขาบอกว่า ไม่ฝาดเหรอเขาว่าอย่างเงี้ย เราก็บอกว่ามันไม่ฝาดหรอกแต่ว่า ตอนเราจะแกงเราก็แช่น้ำเกลือก่อนนะ
เพราะว่าลูกมันฝาดเนาะมะเดือน ปูแม่
มันก็ไม่ฝาดทุกต้นนะ
เนาะ
มันจะมามีแค่บางต้น
ปลาแดกนัวๆเลย
น้ำปลาร้า สุดยอดพี่น้อง
ซดเข้าไป
<laughs>
โอ้อิ่มแล้วพี่น้องไก่เหลือเยอะมาก ให้น้องมน2ชิ้นเลยนี่ บาสเขาเป็นคนทอดเนาะ <laughs> ไปแล้วแลงพากินกับจินพาแซบก็ อิ่มแล้วเนาะจ้าสำหรับคลิปกินตำถั่วเนาะกับไก่ทอดตำถั่วปลาร้านัวๆเผ็ดๆเลย จังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม ช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจและก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังไดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าช่องอาแรงพูดด้วย
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลี้ยงผากินด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะคะพี่น้อง
ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
นะครับ ขอบคุณครับ